ไปเลย เข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ ดูน่าทานไหมครับ สวัสดีนะครับพบกับช่องพ่อดินแม่นิด Channel กันตอนเย็นๆนะครับ วันนี้พ่อดิน นะครับแม่นิดก็จะไปทำงานนะครับ ก็ ใช้เดี่ยวเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้พ่อดิน มาตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนะครับเกี่ยวกับ การทำโยเกิร์ตนะครับ พ่อดินจะทำโยเกิร์ตไปโรงทาน บุญกฐินนะครับ วันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะครับ มาดูวัตถุดิบของพ่อดินว่า มีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ มาครับ มาดูวัตถุดิบของพ่อดินนะครับตอนนี้ก็จะเป็น นมจืดนะครับ พ่อดินใช้นมจืดตัวนี้ก็ สองลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวนมนะครับ พ่อดินก็จะ แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่ง ไปดูกันเลยนะครับว่าพ่อดินจะทำยังไงขั้นตอนการทำยังไงนะครับต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับพ่อดินจะตวงนมก่อนนะครับหัวนมผงก่อนนะครับ ที่ใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ แปดร้อยนะครับแปดร้อย มิลลิลิตร นะครับพ่อดินก็จะใส่น้ำเปล่านะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า สองขวดนะครับ อ่าครบสองขวดแล้วนะครับ หลังจากน้ำ เริ่มอุ่นแล้วนะครับ พ่อดินก็จะใส่นมผงลงไปนะครับ มันเป็นเทคนิคนะครับ เป็นสูตร จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เหมือนกับว่าทำให้นมเขาแตกตัว ละลายง่ายนะครับ เจอน้ำอุ่นๆเขาก็จะ ละลาย ได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญนะครับ นมนี่เราจะต้องคนอยู่ตลอดเวลานะครับ จนกว่านมเขาจะเดือดนะครับถ้างั้นจะไหม้หม้อนะครับนม เพราะฉะนั้นช่วงที่เราต้ม เราจะไปไหนไม่ได้นะครับต้องคอยคน ไม่ให้นมก็ติดหม้อนะครับ ไม่นอนก้นไม่ให้นอนก้น ถ้านอนก้นเมื่อไหร่ก็นิ่ง เกิดการไหม้ทันทีเลยครับ ก็แตกตัวดีแล้วนะครับละลายเรียบร้อยพอดินก็จะเอาลมนมจืดลงไปเลย จากนั้นเราก็คนอย่างเดียวนะครับ คนไปเรื่อยๆจนกว่านมก็จะเดือด ไปไหนไม่ได้นะครับ มาดูสิครับว่าได้ที่ยัง นะครับ หลังจากหลังจากนมเดือดแล้วนะครับประมาณทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ พอดีก็จะปิดไฟ ใส่น้ำตาลนะครับ ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ สองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คนให้เขาเข้ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นมีการชิมนะครับ ว่าพอไหมความหวาน โอเคแล้วนะครับความหวานโอเคแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเช็คอุณหภูมิกันนะครับว่า ได้กี่องศานะครับ ห้ามเกินห้าสิบองศานะครับ เมื่อกี้พอดีเช็คได้นะครับ ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับกำลังได้ที่ครับประมาณนี้โอเคเลย ถ้าใครไม่มี ที่วัดนะครับหยดใส่มือนะครับถ้ามือทนได้ก็โอเคเลยนะครับจากนั้นพ่อดิน ก็จะเติมหัวเชื้อเข้าไปนะครับพ่อดินจะใช้เป็นของตัวนี้นะครับ ที่ใช้ประจำนะครับ ลงไปเลย ตัวที่สองนะครับ เนื้อที่สวยนะครับ ง่ายๆนะครับอร่อยอร่อย หลังจากนั้นเราก็คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะต้อง เทลงใส่หม้อเตรียมหมักนะครับด้วยผ้าขาวบางนะครับ กรองฝุ่นนะครับ นมก็จะได้สวยๆออกมาเนียนๆนะครับ อ่าเป็นไงครับ ดินจะให้ดูนะครับ เนื้อสวยๆกรองด้วยผ้าขาวบาง นะครับสูตรพ่อดิน นะครับง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็ต้องรออย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียว อ่าหลังจากกรองด้วยผ้าขาวบางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำนมแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะหมักแล้วนะครับ ปิดฝาเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นพ่อดินก็จะคลุมผ้าไว้นะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิ ไว้นะครับประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ พบกันอีกทีสี่ชั่วโมงนะครับ N N N ได้เวลาแล้วนะครับถึงเวลา ครบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าโยเกิร์ต ของพ่อดินจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ มาดูพร้อมๆกันเลย นะครับดูหน้าตากันเลยนะครับ จะมีความสวยงามขนาดไหน ว้าว ครับ เนื้อโยเกิร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะครับ ยังไม่รู้แต่ว่ามีกลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูเนื้อเขาก่อนนะครับ ว้าว อย่างนี้เป็นแล้วครับ อย่างนี้โอเคแล้ว อย่างนี้ถือว่าเป็นนะครับเนี่ย ถ้าเขาเป็นน้ำเหมือนเดิมเนี่ย อันนั้นคือจะไม่เป็นโยเกิร์ต สุดท้าย โยเกิร์ตพุดินก็เป็นแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมากรอกกันเลยนะครับ มากรอกขวดกันเลย ดูกันยาวๆนะครับ ไวๆนะครับกรอกไวๆ ขณะนี้เวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งนะครับ อีกวันสองวันนะครับ สองวันสามวัน จนไปกัน ครับ เมื่อกี้หกไปน่าจะเกือบครึ่งขวดเลยนะครับ เมื่อกี้พ่อดินทำหกไป น่าเสียดาย น่าเสีย ต้องรีบครับต้องรีบ ครับผม สุดท้ายพ่อดินก็ได้กรอกโยเกิร์ตบรรจุขวด เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับสีสัน สวยงามนะครับทั้งหมดนี้พ่อดิน ได้ทั้งหมดสี่สิบสี่ขวดนะครับ โอ้ก็กินเวลาไปพอสมควรนะครับ สี่ทุ่มกว่าเลยวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากฝากติดตามช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พ่อดินแม่นิดได้นำเสนอ หรือว่าแชร์ ผลงาน นะครับ ให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ หลายๆท่านนะครับแฟน คลับ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ กำลังติดตามนะครับที่เข้ามาชมช่องพ่อดินแม่นิด Channel ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆของพ่อดินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ภารกิจของพ่อดินนะครับทำโยเกิร์ตไปโรงทานก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยเวลาก็ผ่านมา หลายชั่วโมงเลยนะครับตั้งแต่ กระบวนการทำ นะครับจนถึงบรรจุ เรียบร้อยเหลือรอเข้าตู้เย็นนะครับ เข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ อ่าดูน่าทานไหมครับ สวัสดีนะครับมาพบกันอีกวันที่สองนะครับของการทำโยเกิร์ตนะครับ หลังจากที่ผมให้แม่บ้านนะครับต้มไว้รอนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลนะครับ ดูปริมาณของน้ำตาลนะครับ เพราะว่าแม่บ้านยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับเพิ่งต้มเสร็จ ใส่เข้าไปเลย เพิ่มน้ำตาลเข้าไปนิดนึงครับ หลังจากนั้น ต้องคนนะครับ คนให้น้ำตาลก็แตกตัวนะครับ หอมเลยครับหอมเลย เมื่อวานพ่อดินก็จะเป็น นมจืดใช้ของตัวนี้นะครับ เมื่อวานนี้ แต่วันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยี่ห้อดูต่างกันหรือเปล่านะครับความหอม ความอร่อยนะครับไปลุ้นกันนะครับ มาครับเราจะมาตรวจสอบอุณหภูมิกันนะครับ ด้วยแท่งแก้ววัดอุณหภูมินะครับห้ามเกิน สี่สิบห้าองศานะครับ ไม่ฉะนั้นหัวเชื้อก็จะตายนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับถ้าเกินสี่สิบถ้าเกินห้าสิบนี่เรียบร้อยนะครับ ถึงตอนที่พ่อดินจะใส่หัวเชื้อแล้วนะครับพ่อดินก็จะใช้เป็นของตัวนี้นะครับ ที่เคยใช้ประจำ พ่อดินจะใช้สอง สองถ้วยนะครับ ใส่หัวเชื้อลงไปเลยนะครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็คน นะครับให้หัวเชื้อเขา เข้าแตกตัวได้ดีนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะ เทใส่หม้อหมัก นะครับ ดูซ้ำกันอีกรอบนะครับหลังจากเมื่อวันผมก็ทำให้ดูครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ผมทำให้ดูอีกนะครับ ว่าเราจะใส่ผ้าขาวบางกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ นมเขาจะได้เนียนนะครับ วันที่สองครับวันที่สอง การทำโยเกิร์ต จะให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับกรองด้วยผ้าขาวบาง ครับอุปกรณ์ของเรา ไม่มีอะไรมากนะครับผ้าขาวบาง ครับกรองเรียบร้อยนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ ผมจะยกออกเลยนะครับ โยเกิร์ตก็จะประมาณนี้นะครับ ฟองนี้ไม่เป็นไรนะครับฟองปล่อยเขานิ่งสักพักก็หายหมดแล้วนะครับฝาเลยนะครับ พร้อมหมัก เป็นนั้นไปเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการหมักก็คือเราจะต้องคลุมผ้านะครับ เพื่อรักษาอุณหภูมิ อุณหภูมินี้ มันดียังไงนะครับอุณหภูมิ พอดินจะพูดให้ฟังนะครับว่า อุณหภูมิ ที่ หัวเชื้อเขาวิ่งได้ดีก็ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอุณหภูมิไว้ อย่างน้อยก็ ประมาณสามสิบกว่าๆถึงสี่สิบองศาเป็นเวลาสี่ชั่วโมง นะครับเพราะดินจะใช้เวลาหมักสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เลยต้องคลุมผ้าไว้ เพื่อเก็บอุณหภูมิไว้นะครับ ให้หัวเชื้อเขาวิ่งเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ต้องรอกันอีกสี่ชั่วโมงนะครับค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาครบ สี่ชั่วโมงกับการหมัก โยเกิร์ตของเราพ่อดินก็จัดเตรียม ขวดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ บรรจุแล้วนะครับ N N N ได้เวลาแล้วนะครับได้เวลามาเปิดดู โยเกิร์ตของเรา หลังจากที่หมักมาครบสี่ชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงมาดูใกล้ๆนะครับ เมื่อวานก็ทำไปหนึ่งหม้อวันนี้ก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งหม้อนะครับ เมื่อวานกับวันนี้นมคนละตัวกันนะครับ มาดูกันเลยครับ N N N นะครับ หอมเลยครับ แต่ดูก่อนนะครับว่าเป็นหรือเปล่า นะครับ โอเคครับถ้าเนื้อก็เป็นอย่างนี้คือเป็นนะครับโยเกิร์ตนะครับ ดูเนื้อเขานะครับ อืม โอเคใช้ได้ครับใช้ได้ แล้วเราจะไปกรอกขวดกันนะครับ ขอคนก่อนนะครับ คนโยเกิร์ตให้เขาแตกตัวก่อน เหมือนกับว่าเราไปรบกวน รบกวนของการทำงานของเขาก่อนนะครับ ครับ จะให้ดูเนื้อเขานะครับ โยเกิร์ตหม้อที่สองของวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมีความเหนืดความข้นอยู่นะครับ ก็คือโยเกิร์ตของพ่อดินก็เนื้อเขาจะประมาณนี้นะครับเวลาเราดื่ม แต่เวลาแช่เย็นมาเขาก็จะเหนืดกว่านี้นะครับ ดื่มก็จะเป็นกระดกขวดดื่มเลยนะครับ โยเกิร์ตของพ่อดินก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดแรกกันเลยครับ ปิดฝาหม้อด้วยนะครับ ครับ นมวันนี้พ่อดิน นมจืดพ่อดินใช้คนละตัวนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อดูว่าความแตกต่าง รสชาติ จะเป็นยังไงนะครับ ที่การฝึกไปในตัวนะครับ ฝึกทดลอง หาสูตรใหม่ๆนะครับ เพิ่มความอร่อย ให้กับโยเกิร์ตของเรา เราจะไม่หยุดพัฒนานะครับ พัฒนาให้ มีความอร่อย โอ้ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเสียงดังอย่างนี้มั่นใจนะครับปิดฝาแกล็บ อย่างนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โยเกิร์ตของวันนี้นะครับวันที่สอง เหลืออีกวันสองวันก็จะได้เจอกันแล้วนะครับที่วัดนะครับ ติดตามไปดูไปชิมกันได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับพบกันอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งวัน และอีกหนึ่งช่วงเวลาของวันนี้นะครับ พอดีอาจจะทักทายไปสองช่วงแล้วนะครับช่วงที่สามก็คือช่วงปิดจ็อบนะครับพอดี ได้ทำการ บรรจุโยเกิร์ตลง ในขวดเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้พอดินทำไปหนึ่งหม้อ วันนี้ก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งหม้อวันนี้หม้อใหญ่กว่าเมื่อวาน เมื่อวานได้สี่สิบสี่ขวด วันนี้พอดินก็จัดหนักจัดเต็มไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกให้ครบหนึ่งร้อยขวด ไม่น่าเชื่อนะนะครับว่าพอดินจะทำได้เป๊ะเลย วันนี้ได้ทำได้ไป ห้าสิบห้า ห้าสิบหกขวด ครบร้อยพอดี ก็จะมีเกิน อยู่นิดเดียวเอาไว้ชิมนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับการทำโยเกิร์ตไปลงทานของพ่อดิน ในระหว่างสองวันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สีสันสวยงามนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับฝากติดตามช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดคอมเมนต์มาด้วยนะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับทางช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ถือว่าพ่อดินจะตั้งเป็น อี พี แรกนะครับของการ จะทำโยเกิร์ตไปลงทาน อี พี ที่สอง และจะไปติดตามกันที่วัดนะครับว่าพ่อดิน จะ ไปทำยังไงไปจัดโต๊ะยังไงที่วัดนะครับ ไปเจอกันอีกวันที่ยี่สิบตุลานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้พ่อดินขอลาไปก่อนสวัสดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ อย่าแปลกใจนะครับว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้เข้ากะทำงานนะครับ พบกันนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีแอนแอนแอน เปิดตู้ออกมาในเช้านี้นะครับ เราจะพบกับความสวยงาม น่ารับประทานน่าดื่มนะครับ ก็คือเจ้าโยเกิร์ตนะครับ พร้อมทานนะครับ